ก็เลยฟังเบิ่งก่อนว่าสิได้ไปหรือบ่ได้ไปเนาะ
จังว่าพังเบิ่งก่อนเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดทะเบียนบ้าน
อืม
แต่แม่ก็ยังบ่ฮู้จักว่าเข้าใจแนวใดแม่ก็ยังบ่จัก
อืม วันนี้น้องแพรวอยากไปอยู่บ่ใช่ไหมตุ
ก็บ่อยากไปปานใดก็จัง
บ่อยาก กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเนาะ เปิดกล้องมากะกระต๊อบน้อยทำใจของทางเบาจันเฮาพี่น้องเนาะ เสร็จเป็นที่เหี่ยมห้อยพี่น้องเจ้าของยังบ่ทันได้ฮู้เด้นี่พี่น้องเนาะ อ๋อเบิ่งนี่ทางพ่อน้องอึ้งนี่ จัดหนักจัดเต็มเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ โห อืม พอบ่น้อหญ้านี่พี่น้องเอ้ย อ่ะเพิ่มเติมมาก็เดี๋ยวไปอัปเดตเบิ่งบ้านนุซาน ของทางอันน่ะพอน้องอึ้งน้ำพี่น้องเนาะไปฮอดใส่กันแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าลักหัวลักตอนเฮาเนาะ อ๋อเสียงไหลจวดจวดอยู่นี่ โอ้น้ำใส่ไผก็มา ครบเซ็ตปะนี่ นี่แหละเนาะ คือคอยแท้นี่ พัทรีว่าน้ำนี่
น้ำแม่มันเบิด
น้ำเบิดบ่ โอ้
เอาลงนี่ก็มีแต่เท่าไหร่ สิบเก้าเมตรบ่
โนอาสบายดีทางอนาพอน้องเอิงก่อนีพี่น้องเนาะโอ
โดยสบายด โดย โดย้ถอดนี่เฮ้ย ถอดจักหน่อยเลยจังอันนั้น
คอยแท้นี่เนาะ
ยังเปิด โดยแม่น
เปิดจะหึงนะบ่ไอ้นี่นะ
หึงเลยคืนนี้นะเปิดได้สองสองขอนี้
อ๋อ
สองขอแท่ง เดี๋ยวมามื้อนี้ก็สิเอาเต็มเลยแบบนี้โดย เพราะว่าน้ำมันบ่แห้งน้ำหน่อย น้ำขึ้นบ่ทัน
น้ำบ่ทัน
โดย
อืม
ขันเพิ่นขวนลงคุ้งก็สิแห้งกว่านี้นะ โดย
บ่แม่น หากบ่ได้แม่นเกี่ยวกับต่อพิษดอกเนาะ
บ่ ต่อถึกเบิด
อืมแต่ว่าน้ำเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย
น้ำขึ้นบ่ทัน
น้ำบ่ทัน
กันว่าได้จรวดนี่เบิดแล้วบ่เสียงไง
ทันไรจรวดนี่ยังเบิดได้เฮ็ดนี่เนาะ
โดยแม่น เบิดแล้วคันได้จรวด
อืมนะเดี๋ยวฟ้าฝนตกลงมากะ
โดย
เดี๋ยวก็จะมีหลายหรอกเพราะว่าหนึ่งมา
โดย
น้ำยังบ่ทันคุ้นเคยกับมันเส้นเนาะเส้นลายสายน้ำเพิ่นหั่น
ฮะ
ยังบ่พอเส้นน้ำนะพี่น้องเนาะ
ถึงแล้วแต่ว่า เพิ่นควรลงมีแต่ว่า เพิ่นว่าเศร้าเมตรเฮาเอาลงมันได้สิบเก้าสินะบ่เสียง
อ๋อ
โดย นี่แต่ว่าอันนั้นซื่อ เพิ่นท่อเป็นท่อเพิ่นทางเป็นเสียมน้อยเนาะ เพิ่นขวนนี่มันสิเป็นเสียมใหญ่ลง โดย เพราะว่า น้ำขึ้นเออขึ้นมาเลยเขาดูดแล้วมันสิลดลงแบบนี้นะ แล้วเขาปล่อยไว้เลยก็มันสิแห้งอีกได้
แสดงว่าเกี่ยว แสดงว่าเกี่ยวกับน้ำเนาะน้ำเบิด
โดย
อืม
เพราะว่าสร้างเพิ่นก็ว่าว่าโยกโยกไปโยกมาโยกทำอิฐนี่ มอน โยกไปโยกมาเลยพืชแบบสิเพิ่นว่า
พืช เกี่ยวกับน้ำเนาะ
โดย โดย
<laughs>
<laughs>
เนาะนะ
โดย
เดี๋ยวน้ำก็มาหรอก
โดย
เดี๋ยวมันให้มันเป็นบ่ออยู่นี่ยาวนานเดี๋ยวน้ำก็มาตุ้มมาโฮมอยู่นี่แหละ
โดย
<laughs>
มีแต่ว่า ถ้าเป็นไปได้เขาว่าอยากให้ขวดลงสุดนะ
ควันเพิ่มอีกเนาะ
โดย
อืมเดี๋ยวนะเดี๋ยว
ส่วนลงอีกสิบหกเมตร
ลองลองฟังมึงก่อนเนาะเผื่อน้ำมันมาอีก
โดย โดยถ้าว่าปิดนี่ก็เปิดนี่ก็ประมาณสามสิบนาทีก็ จวดมาเลย
อ่า
โดยแต่ว่าได้ใช้เวลา โดย
อ่ะโอเคแล้วสะเนาะ
โดยเพราะว่า
เปิดได้เฮิงแล้วบ่นี่นะ
โดยเสือกเสือกนี่ก็เขาซื้อมา เพิ่นว่าสามสิบหกเมตร เขาก็ซื้อทางสร้างเพิ่นว่าสามสิบหกเมตรเขาซื้อเสือกมาสามสิบหกเมตรยังเหลือสิบหกเมตร
เลื่อย <laughs>
โดย
โอ้ย <laughs> เนาะ
เหลือสิบหกสิบเจ็ดเมตรนี่แหละ
อ๋อ
โดย เขาก็ ปาเมนนี้ว่ะบางทีเพิ่นขวดลงไห้เขาก็ปอนลงอีก โดยต่อท่อปอนลงอีกตัดท่อใหม่ปอนลงสีหน้า
อืม โอเคแล้วกันเนาะ
โดย ขั้นตัวนี้นะเขายังบ่ได้เห็นมาตรฐาน ถ้าว่าเห็นมาตรฐานเขาสิเอาท่อ ยู วี ซี โตเก่านั่นมาพังหล่อหัวไปสิ
อ๋อ
แล้วโค้งไปแบบนี้โค้งไปขึ้นเสานั้น โดย
เปิด ไปเปิดก๊อกจะพุ่นเนาะ
โดย โดย มิแต่ว่าปิดเปิดอัตโนมัติคือเบาเสียงว่าว
อืมแม่นแม่น
เพราะว่าพอเห็นได้ บ่เก่งก็เห็นได้น้อยนึงโดย
ทอเรือบ่สานั่นน่ะตัวใหญ่
แม่นเพราะว่าเอาลงมีแต่สี่ท่อนครึ่ง โดย
อ๋อ
เอาลงท่อท่อนี่สี่ท่อนครึ่ง โดยเพราะว่าตัวยาวน่ะมันสิเป็นครึ่งท่อน ตัวยาวนี่นะ มันสิบ่ถึงสี่เมตร โดย
อืมเอาไว้ก่อนแต่เนาะต้องเธอมีต่อเติมอย่างอีก
โดย โดย
โอ
เพราะว่าแก้ไขให้สร้างเพิ่น
้เนาะ
บ่เมื่อย
ฉุกเฉินก่อนมื้อนี้เนาะ
โดยซอยแห้งเพิ่นนะ
อืม
แล้วก็ซอยแห้งเฮานำเบิดสุขุสุคนนี่แหละ
แม่นแหละ
โดย
อืม
แล้วก็โยกน้ำโยกในให้ไก่ให้กาให้แบะนี่แหละก็ลดไปได้หลาย
เบิ่งแยงช่วยกันเนาะ
โดย
อืม อ่ะโอเคแล้วบัดนี้เนาะเดี๋ยวน้ำก็มาแล้วอืมจังค่อยว่ากัน
โดย โดย
สร้างบ่ได้มาบ่สร้างละหัวนี่
สร้างแล้วหัวยังบ่เห็นได้เหมือน
อื
แม่นว่า
ม
ผู้เก่าน่ะบ่มาเลยไปนำผู้ใหม่บ่จัก เปลี่ยนหน้ามาเรื่อย
คือว่า คือว่าพังลักหัวแล้วเมื่อวานนี่
โดย
คือก้นเอาอีกบ่
นิ่งแล้ว แต่พัดคือยังบ่เห็นมื้อนี่
ลักนั่นคือฝังแล้วเมื่อวานนี่คือเอาออกอีกแล้ว
โดย โดย พังหลักแดน พังแล้วแต่ว่า ยังแต่ตั้งขึ้นแล้วก็เทเทไปนี่แหละ หรือว่าเพิ่น กะสหีดเพิ่นเลยได้ทางกับผู้หินเบิด
อ๋อ
สร้างเฮือนก็ถาหินได้บ่เสียง
หินแห่บ่
โดย
โอ้แห่เบิดแล้วนี่เนาะ
หินแห่ โดยแห่เบิดแล้ว
เออ ฮะเดี๋ยวก็ตามมาดอกอัน
โดยแม่
ประตูทางเข้านี่เอาไว้เท่าไรอ่ะนี่
โดยจงไว้ก่อน
กว้างยาวเท่าไร
จง
ซ้ำนี่บ่
บ่ประตูมันสิอยู่ทั้งพุ้น ตัวนี้น่ะมันจะเป็นดินเขาได้บ่เสียง
อ๋อแม่นแน่เนาะ
มันบ่แม่นหน้าทาง
เออโดยเอาแม่นแล้วเนาะทางน่ะสิแม่นเข้าทางพุ่นบ่
บ่พุ่น โค้งพุ่นได้บ่เสียง
เข้าพุ่นบ่โค้งออกไปพุ่นเลย
ผู้เข้าผู้โดย นี่สิได้ทางหนทางอีกถ้าแล้วนะ แล้วตัวนี้เนี่ย บางเทื่อ สิจงทีมงานมาก็สิจงน้อยนึงอยู่นี่แหละย่างเข้าย่างออก
อืม เอาเฮ็ดปิดเปิดซะเนาะ
โดย
เอาปิดเปิดอันหน้าเขาเอาซะนี่นี่ครับ
โดย แม่น
เพื่อบ่ให้ย่างโค้งไกล
โดยโดย
อืม
แต่ตัวนี้สิเป็นนานพักคือเฮาเว้าแหละ
งานพักบ่ได้แล้วบ่ในผักกาดผักบัวผักหอม
โดย โดย ในผักหอมหวานแล้วแล้วก็ในมะเขือมักหยังหวานแล้ว
อื
มีแต่แต่ว่าสิถ่ายทั่วบัดนี้
ม
โดย ขุดต่อแล้วก็เฮ็ดหัวอีก
หัวเฮ็ดหยัง ปลูกหมักแตงหมักหยังได้ใส่เนาะ
โดย มะเขือมะแข้งหมู่นั่นแหละ โดยคือเฮาเว้าเลย
อ๋อฮะเพิ่มเติมมากระต๊อบนี่
โดย
เรียบร้อยบ่นี่นะ
ยังบ่เรียบร้อยได้ เพราะว่าสร้างเพิ่นมามัดอาศัยมัดเหล็กซื่อๆเสานี่
โอ้อันนี้เฮ็ดซอยกันบ่หรือว่าอ้ายเฮ็ดคนเดียวนี่นะ
บ่ มีแต่ว่า ทางสร้างเพิ่น เอาอันน่ะมา เอามาขนหญ้าในหันมาแปะใส่ซื่อๆโดยแม่นย่านฝนตก
อ๋อพอมีหม่องส้นเนาะ เพิ่นมาเฮ็ดเหล็กอยู่นี่บ่
โดย ย่านว่าอาจารย์ว่าโอ้ยมาก็บ่ตอกซอยข่อยว่า ข่อยอยากตอกน้ำนะว่ะ
อืม บัดนี้อันเพิ่นวางใช้ชื่อบ่หรือว่าได้นี่นะ
สินะ โดยแม่น
ทันได้แล้วบ่
โดย ยังบ่ทันแล้ว
อ๋อ แค่มุงมันคร่าวๆไปซื่อๆ
โดยแม่น
อ๋อเท่ากลับมานี่มันแล้วจงลื้อเห็นไหมนี่เนาะ
โดย โดย
อื
ถ้าว่า
ม
บ่าว
ทางเบิ่ง
จันมา
ทางเบิ่งเจ้าภาพเพิ่นนั่นแหละเนาะ
โดยเจ้าภาพถ้าเจ้าภาพเพิ่นจังซี่นะ
เจ้าภาพเพิ่น
ว่าเจ้าภาพเพิ่นว่า
ผิดใจเพิ่นนี่บ่ได้เด้เนาะ
โดยว้ายเพิ่นมาตอกปลาข่อยเบิดเลยเพิ่นว่า
เอ่ออันนี้เอาเอาขึ้นพอได้ส้นเนาะสร้างเพิ่นมาเฮ็ดเวียกอยู่นี่ฝนตก
ญาติเพิ่นหาย โดย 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 แม่น
อืมพอแปะใส่ซื่อนี่เนาะ
โดย มีแต่ว่าตอก
บวกนี่ก็เนาะมึงเนี่ยกินไปเลย
ตอกคันนี้
จัดว่าได้นี่
คันนี้ ตอกคันนี้โดย
จัดว่าปวกอะ
ตอกคันนี้แหละ
พากันกินข้าวแล้วบ่อ้าย
เขากินแล้ว
อืมทั้งช่างได้ค่ะ
มีทางสร้างยังบ่ทันกินเพิ่น
อ๋อ
เฮ็ดให้เพิ่นไว้เพิ่นอยู่
ยังอยู่บ่
โดย เฮ็ดแต่เพิ่นก็ก้อยหมูอันน่ะสวุนซื้อมาแล้ว
อ๋อ
โดย
โดยโดยโดย
ก็ยัง กินบ่ได้เบิดหมูนะก็
กับเอากับข้าวนี่มีอยู่มื้อนี้เนาะ
โดยก้อยหมู
อื
จังซี่นะ
ม
โดย กันบ่มีได้มื้ออื่นก็หน่อไม้พู้นแหละ
โดยโดย ต้มหน่อไม้ได้จักบาทเนาะ
โดย
แกงหน่อไม้โอ้
คันว่าออกนอกก็สิไปหาเบิ่งมันออกนอกมื้อนั้นน่ะเอาแหนงแกงใส่มันมันหึบในนี่แหละ
<laughs> เออ
โดย กับหน่อไม้แน่เหมือนกันมื้อน่ะแล้วก็ผักหญ้าคาคิงนั่นแหละโดย
ผสมผสานไปแน่เนาะ
พอได้กินโดย
อันนี้รถจักรสร้างเพราะฉันนี่นะ
โดยรถจักรสร้าง
มานำกันสองคันบ่
โดย แม่น
เออ ใครอยู่ผลยุทธเดี๋ยวเนาะไอ้เนาะ
แม่น
โอ
ก็พ้นบ่หยุด้นี่โอ้ยตายโลดบัดนี้
แยงชาน้องกอยเห็นยังนะ
เลี้ยงแบะ
คือว่าแว่เฮียใช่บ่ อืมอันน่ะ ทั้งน้องแพ้วทั้งนั้นก็อยู่หันอยู่บ่
โดย
เนาะ
โดย
เดี๋ยวไปเชียงไปเบิ่งกันนั่นก่อนสักแป๊บนึงเนาะเบิ่งทางน้องๆเพิ่นก่อน
โดย โดย
นี่ได้เนาะเลี้ยงเบ้ ได้เบิดระบ่ที่ยังอันมานน่ะ คลอดระบ่ โอ้พี่น้องเอ้ย
พ่อแม่นะพูมันแล่นทุกคนป่าด้วยผมค่อยเขาอ่ะ มันถึกมาอะไร
เฮ้ย ไปแล้ว
ถึกเสียงปืน
อืม เลี้ยงแว่เนาะแต่ก่อนนี่เห็นแต่เลี้ยงงัวมารอบเห็นเลี้ยงแว่พี่น้องเอ้ย เปลี่ยนตามยุคสมัยดีดอนี่ สมัยบุเชียงนี่ก็เลี้ยงงัวแล้วพี่น้องเอ้ยขึ้นโคกขึ้นป่า พายกระบุงกระตาหาเห็ดหาหอนพอได้ อ่ากินแรงได้ง่าย อ๋อโอ้ เบ้เฮียช่ำบาทนี่
เมื่อที่มันแรงกว่าป่าบ่น้องผมค่อยเขาปู
อยู่ใช้นะน้องกอย
ปูมันเขาไปไหนปู
โอ้เนาะสบายดีก็เนาะ
สบายดี
ทั้งน้องหนูนาแล้วก็ทั้งน้อง แพรว น้องกอย เนาะ
มันแรงกับป่าไล่ผมได้ยินเสียงปืน
ใช้อยู่ใช้นะไปจักโตเนาะ
โต
รถรถรถไผนะรถบาจัน
ไป
ก้อยรถไผนะ
โบแม่ได้นี่กระโดดแล้วเนี่ย
บ่โห
รถว่าจัน
หนานบาจันบอก
อืมเดี๋ยวกำลังมา
ฮ้อนเลย
ขบบ่เลยแบะนะก้อย
โคบเลยนี่อยากไล่มันเขา
ไปไปไล่เขาคอกว่ามันยังคือให้แท้นี่แบ้เฮียตัวเดียวนึงกะ
โอ้โหแล่นไปหูไล่
บักพ่ออยู่พ่อ
บ่ได้ทันมันซ้ำตามฮอยตีนแบะ
เนาะ บ่เห็นแบ้เดี๋ยวก็มาเบะชบโอ้
โอ้มันเขา
ย
มันก็ออกมาแล้วมันยินเสียงปืนมันปังมันก็เลยไปเลยก็มาเท่าไหร่กัน
อืม
อืม
พระเจ้ายิงปืนใช่บ่
กูจักจะปืนเขายิงหนกบอกหลุดเลนเลย
เออ
ได้ยินเสียงปืนแก๊ปแล้วกัน
พระเจ้ายิงปืนแก๊ป มันก็เลยแตกไปเลย ว่าแท้เนาะ
ยังมา
เสียงมาใส่
ปบุญจรวัน
เอาว่าขนม
กับบ่จัน
เมื่ออีกแล้วแค่เผา
เอาว่าขนม
เอา
เมื่อวานนี่ เออเนาะเมื่อวานนี่ก็ขนม <laughs> แขวบัวเหียนเบิดแล้วว่าเด้
เมื่อย
<laughs> เนาะพี่น้องเอ้ย
มากับไฟ
อืม นะเดี๋ยวเอาขนมให้น้องเพิ่นก่อน ใช้ละบาทนี่ เน็ตใบมากระโดนมาให้ในเด้อ <laughs> ไปหาแว่เนาะ
โดย
โอ้ มาสิเอาขนมมาเพิ่น
มันตีมันไปใส่นอก
<laughs>
เอาปะมัน
เออ เอาบาทนี่เนาะ
ปะปะไล่มันไปโฮมกันไว้พ่อจะไปเลี้ยง
ยิ่งได้ไปยิ่งปิวไปได้นี่เนาะ
หน่อย
เอาไม่ได้มันเลือกลงก่อนบ่
บ่ มีแต่เฮาสิ เอาแล้วก็พอตี
เอาลงก่อน โอ้ระวังเด้อ
พอตีไปไว้ก่อน
อืม มันดึงดึงออกมาก่อนแล้วก็จัง
หน่อย
นี่เลยบ่ต้องเอาลงเนาะ
หน่อย
คอยไล่ไปทีละอย่าง
มีแต่ปะ บ่จันมา เปิดมาแหละ
อืม เด้เจ้าภาพเพิ่นมาเลยพุ่น
หน่อย ไม่ใช่
เด้
อยู่บ่
มาเลยเด้ เดี๋ยวมันก็ลงมาได้นี่ อ่ามาเบิ่งนี่แหละ ลายมือลายนั่นแหละยังบ่แล้วอยู่นี่
หน่อย
มือได้สิได้ชนได้เศร้านี่
เฮ็ดก่อนข่อยบ่ อ่าเห็นบ่
อ่า
ยังบ่ได้เฮ็ด
<laughs>
ยังบ่ได้เฮ็ด ยังบ่ได้เฮ็ดเด้อ
บายชื่อวะ
บายสิ
<laughs>
หาเจ้าภาพแล
เอาขึ้นอันน่าไปมุงพอได้อันมัดเด็ก
โดยแม่นสร้างเพิ่นเอามามัดเหล็ก
ช่างเพิ่นเอาขึ้นไปก่อนยังบ่ทันแล้ว
พอได้ชนสร้างวะ
มื้อนี้อันจับใช้ตะปูใช้ได้บ่นี่นะ ปูจิกได้บ่
กู
พอลอกหญ้านี่เนาะ
เจ็ดโดย หาทางเลย
อ่าผ้ากระจาดนี่ก็เอาไว้ เอานั่นก่อนเนาะ
โดยผู้กินข้าวกินน้ำนี่นะ
เอาไว้ปูนั่งกินข้าวกินน้ำอยู่นี่พี่น้อย
เอาก็ว่าอยากแอบพูดอยู่
อืมก็ยังมีหม่องแอมหม่องลายสิ่งหลายอย่างอยู่พี่น้องเนาะ อ่ายังสิเอาไปใส่อยู่นี่ก็ยังปาไว้นี่ก่อนเพิ่งเถื่อทีมงานมาปูนั่งกินข้าวอยู่นี่นะพี่น้อง
โดย
อันนี้เพราะว่ามันบ่มีอ่าโต๊ะนั่งเพียงพออีกเนาะ
โอ้ บุกเช้าเนาะ
หัวนั่นนี่
ได้แล้วคืนนี้
อืม
เรียบร้อยแล้วบ่
โดย
ยังอยู่
อันไหน ยังยังบ่แล้วขา
ห่างห่างอาจารย์บ่
ปกปกไว้ชื่อ
ขาประจัน
ถ้าเจ้าภาพก่อน
โดย
ได้ได้ ผ่านเพิ่นนี่โธ่
บ่ได้
เพิ่นยกเลิกเพิ่นนี่บ่แล้วใช่บ่มีหม่องส้นใช่ไหม
ตายแล้วเฮา
แม่งแล้ว มานี่หมุนอยู่กกหมากกระบกนี่อีกแล้ว <laughs> อ๋อเดือกออกมาก่อนอันนี้เนาะปกไว้ชื่อ
โดยแม่
อืมเอามานี่ ไปเอามา หาทางแม่น้องอึ้งก่อน คือแต่ลึงตะข่ายได้อันนี้กันเนาะโซนนี่
มานะมาปาดนะมา เอาไปปาดไหมเลย
โอ้เนาะมาย่ำไรก็เฮ็ดแต่คุ้มแต่ขยะนี่
มันบ่ใหม่เลยฝนตกมันใกล้ชะ
พูดเลยอันนี้เนาะ
บ่คุ้มเฮ็ดได้ได้ซะไก่บ่เคี่ยออกไก่เคี่ยออกอยู่
โอ้
บ่จะไก่จะ
พูดเลยอันนี้เนาะ
ขนาดให้มีอยู่นี่เดี๋ยวเข้า
อ
เอาไปืจานมาเลยมาเลย
ม
มามาปาดจานนะเดินถึงมาเห็นแล้วนะ
จะได้กระชะเลยค่ะ
อ่าปาดเล่นกับปาดจานกันตัว
อืม
นี่ปาดกันสีเรื่องมัน อึ๊บอ่ามาปาดก่อนนะ มาเลย
กินยังชาคนน้อยนึง
ปาดน้องเองเนี่ยสบายด
<laughs> เนยี
สบายดีเพื่อนเลิก
ใช้น้องนุ่ยเด้
กินนมสิลูก
น้องนุ่ยอยู่ใช้
น้องนุ้ยเอ้ยลูกมาเนี่ยน้องนุ้ยนี่
นุ่ย
กินนมเด้อ เฮ้ย
ตื่นนะบ่
นุ้ย อ่าพอดเอานมมานางเอาบดได้เนี่ยป้าไปก่อน เอานมมาแล้วเนี่ยมา
เงินแล้วสายตา
กินนมอยู่เด้ มาสบายดีเพิ่นไว้
ไผน่ะไผน่ะ
อืมเถอะ มาก่อนมาก่อน
ไผน่ะนุ้ยไผน่ะ ไอ้นุ้ยว่าไผน่ะ
เห็ดเกิดนะผม
เขินอีกโอ้ยเนาะ
มาแม่มาหาเพิ่นนะเร็วๆมาสบายดี มาใกล้ๆก่อน
มานั่งใกล้ๆก่อน
เอาออกนะปากน่ะมันยังกินยังน่ะ
กินลงก่อนนะมานั่งลง
นั่ง นั่งลงก่อนอมยังเคี้ยวยังตุ้ยๆนะ
นะ กินขนมบอกเพิ่นจ้ะ กินนะหาเพิ่นก่อนเพิ่นกาดู
อืม
อื ม
เอาอีกบ่ขนมนะ
อยากกินอีกบ่เฮา
ฮะ
บาดมือได้ลูกมามาเห็นไหม
เอา
สุยาก่อน
เอาแว่งกันเด้อ
ขอบใจเด้อให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเด้อ
เว้าดีๆ
ถ้าลองว่าไม่เยอะว่าว่าไม่เยอะ
ใจเด้อ บ่าวเชียงเอ้ย
เสียง
ที่ขนมมาต้อนคอย
ที่กระดุมต้นคอย
ให้ใจอยู่ดีมีแรง
เจ้าดีแม่
สุขภาพเข้มแข็ง
ว่าแข็งแข็ง
เด้ อจ้ะ
เอ๊
อ่าเก่งเก่งเก่งเฮ้ยเนาะ
เอาให้อยู่ว่า เดี๋ยวแม่ปาดให้นะ อยู่จะไปเห็นนั่นแม่ปาดให้มามา
อืม ไป ไปกันแวะกินข้าวต้มขนม เนาะโอ้โชนอีกโชนหนึ่งนี่เนาะหมองนอนกะ
โดยมันเปียกเลยพึ่งนั่นแหละ
โอ้
พ้นหยาดดิ ฮะ
โอ้เนาะพี่น้องเอ้ย
ป้ากระตุก
ทำทำบ่แห้งผู้จังสิจูดได้
มันไก่มันช้า
ไก่บัดชะ
ไก่มันช้าทั่วเบิดเลยมื้อนี้
มันบ่แห้งเว้ยเอ้ยมันจูดมันบ่ไหม
อื ม
บ่จูก็ค่อยจูไปนี่แหละไก่สะ
โดย
อ่ะสบายด
โดยสบายดียาย
ี
คือว่าหลานสิไปเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยบ่
มันยายบ่ได้ให้ไป
ฮะ
ยายบ่ได้ให้ไป
เอาคือว่าสิไปวันที่สิบเก้านี่ซะ
พังเบิ่งนี่แหละ
พ่อเพิ่นสิมารับอีกบ่ หรือว่าไปเอง
หับกับมาหับไปหับอยู่ไส ไปไปไปผู้เดียว
ไปผู้เดียว
มีแต่ว่าพอมาหับ แม่เฒ่าก็บ่อยากให้ไป
อืมไปกินอยู่ใช่หรือไปเฮ็ดเวียกบ่หรือว่าไปอยู่น้ำเพิ่นซื่อๆ ไปแบบ เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยง
แม่ก็ยังบ่ฮู้เลย
อ้าวเจ้าต้องถามได้มีตู้ได้
ว่า พ่อเพิ่นอยากไปเฮ็ดอันทะเบียนบ้านว่ะ
อืม เออก็เลยฟังเบิ่งก่อนว่าสิได้ไปหรือบ่ได้ไปเนาะ
จังว่าพังเบิ่งก่อนเพิ่นว่าเพิ่นจะไปเฮ็ดทะเบียนบ้าน
อืม
แต่แม่ก็ยังบ่ฮู้จักว่าเข้าใจในใดแม่ก็ยังบ่จัก
อืม วันนี้น้องแพรวอยากไปอยู่บ่ใช่ไหมตู้
ก็บ่อยากไปปานใดก็ทะลึ่งทะลิ่งอยู่แล้วก็
บ่อยาก ยังชงลงชงเลงอยู่เนาะ
อยากไปทางนี้บ่ห่วงทางนี้อยากไปทางนี้บ่ห่วงทางนั้นเราก็ได้
เออคันไปนี่กินฮอดไม่เท่าได้เนาะ
จักสิตัดสินใจไปทางใดล่ะก็ว่า
อ่าคันลานไปนี่สิบ่กินฮอดบ่เจ้า
กินฮอดอยู่แน่ไม่ได้คันเพิ่นบ่พังแล้วก็จำเป็นแล้ว
อืม ก็เป็นแน่เพิ่นบ่นั่นแหละเนาะ
คันเพิ่นบ่พังความเฮาแล้วก็จำเป็นแหละ
โดย อืม
ห้ามไผบ่ได้ได้
นะจะค่อยว่ากันซะเนาะเพิ่นว่า
ค่อยว่ากัน
ยังสองกำสองนี่อยู่เนาะ
ยังยังสุขกรรมสองพายอยู่
อืมอืม เออดู
มาบัดลามาจะถามเราเองเบิ้ง
ว่าเพิ่นอยากไปบ่เนาะ
เออจะถามเราเองเบิ้ง
อืม
กันจะไปเจ้าบ่ฮอดยายสิฮอดยายเจ้าบ่จะถาม
ยาย
เลย
หายไปแล้วยายก็เลี้ยงแต่ยังน้อยๆแต่ทำลูก
เลี้ยงแต่เลี้ยงตั้งแต่น้อยๆเนาะสำกับ
เลี้ยงแต่สามเดือน
เลี้ยงแต่สามเดือน
โดยแต่ทำลูกคนผู้หนึ่ง
อ๋
จำลูก
แล้ว
อ
จำลูกหลานนะ
สำลูกผู้หนึ่งแล้วเนาะ
จำลูกหลาน
อืม
แม่ละวะแม่ก็บ่เห็นหุ่งเห็นเฮือนแล้วเจ้านี่จะไปป้าแม่เฒ่า
อืม เนาะ
คอยก็อาศัยเจ้าแล้วคอยว่าสิแหละ
ใส่พึ่งพาลูกหลานเนี่ยเนาะไม่เท่ากับอายุกับลายเลย
โอ้ย แม่เฒ่าบ่เห็นหุ่งเลยได้ว่ะ
อืม เลย ฮะจังค่อยว่ากันน้อง
เจ้าก็ถามเพิ่นว่า
แพรวเนาะ มามา อ่าจบท้ายสุดอยู่นี่บ้านนี่พี่น้องบ้านทืนซานนี่แหละเนาะเงาคุดวดอยู่โอ้ ม่างคานเรียบร้อยนี่เนาะ
โดย
แข็งเกยเลยบาทนี่ ตีนขาใช่เลย อืม เดือนมื้อนี้ก็แม่น
สำเร็จ
จบนะมื้อนี้เนาะ
โดย
จบสมบูรณ์บาทนี่ แห่นี่พ่ออยู่บ่อ่ะ
บ่พอแล้วถามประวุฒินี่นะ
อ๋อ
ถามประวุฒิลุงเฮิมเนาะ
มาบุญลุงเฮิมมาสิเอาแห่มาให้บ่
โดยยังบ่เห็นเขามาเลยมื้อปกติเพิ่นสิมาก่อนหมู่
อืม
มื้อนี้เพิ่นเห็นมานำหลังหมู่บ้าน
ปกติช่วงมาก่อนเนาะ
โดย
อ่าแสดงว่าเพิ่น
ไปเวียกทางอื่นบ่จ๊ะ
ยังไปเวียกทางอื่นเดี๋ยวก็ตามมาได้เนาะ แห่ก็สิบ่พอก็ บ่หลายประมาณ ชำอีกครึ่งหนึงพุ่นเด้นี่เนาะ โอ้แล้วแล้วแถวนี้เนาะ เทคาน อืม อ่ะเสร็จสิ้นจากมื้อนี้พี่น้องเนาะสำหรับทางเทคาน อ่าต่อเติมบ้านเฮือนซานของทางอื่นพี่น้อยใช้เวลาประมาณ สามสี่ มื้อนี่แหละเนาะรวมหมดแล้วกับพี่น้อย สามสี่มื้อมื้อนี้จบจากนี้แล้วก็ โจะโจะก่อนบัดนี้เนาะทางช่างเพิ่นก็สิเมื่อ อ่าหว่านก้าตกก้าตกมุ้งแหละพี่น้อยเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดได้เนาะอืมภาคฝนก็ตก หากก็หยุดนี่มื้อนี้ครับพี่น้อย อืมนะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาอัปเดตน้ำกันอีกรอบนึงพี่น้อยสำหรับทาง อ่าครอบครัวของทางอื่นเนาะอืม เสียงก็สิได้ลาไปอีกคือเก่าคือเดิมเด้อเด้อบัดนี้พี่น้องเนาะ อ่าจังใดก็ต้องขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามากดติดตามและก็ที่รับชมพี่น้องเนาะคลิปของหมูเสียงตลอดมาพี่น้องเอ้ยให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไปใส่มาใส่ก็ขอให้ ตลอดและปลอดภัยพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้พี่น้องเนาะไปเด้อเด้อพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกัน เบิดสุขุสู่คนเนาะสบายดี